เฮ้ยเสียงไมค์แม่งดัง
ทำไมกูมาเกิดหน้าแลบวะไอสัตว์ตอนแรกกูจำได้ว่ากูอยู่ในเมืองกันนะ
เอ้ยเอ้ย มามาแมปขาวมาแมปขาว
You need to get patched up.
เออมาชวนกูดิกูอยู่ในกูอยู่ในแมปกูอยู่เนี่ย
เอาเวลาเขาออกแกกลับแมปเดิม
ก็ไม่ต้องกลับก็ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อมีเลือกเหมือนภาคภาคเก่า
เออมันก็เหมือนภาคแรกอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งวิ่งไปไหนเลย อ้าวสวัสดีนะ ครับนี่คือการ
Go to the camp and get some rest.
รีวิว Dead Island Riptide กับเพื่อนของผมนะครับชื่ออะไรครับ
โดนเดียวซนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเราจะพร้อมจะร็อกกันแล้วหรือยังครับ
ยังครับ
อ่างั้นมาทำไมครับ
รอทำไมวะ
อ้าวแต่ปุ่มกูยังเป็นรูปดอกจันอยู่เลยอะ
It's
เออ
หลัก
dangerous here.
ป้องกูกูก็เป็น
แก้ว
You're safer back in the camp.
ลูกดอกจานไม่เป็นไรเลย
อ่ะงั้นงั้นช่างหัวมันแล้วดอกจงดอกจันช่างหัวมันแล้วไปกันเลยครับ
มันคือคือให้รู้เอ้ยพี่ทางให้รู้คือคือให้รู้ว่า <laughs> คือคือให้รู้ว่ามันกดปุ่มอะไรเท่านั้นเอง
เฮ้ยกูไปทางนี้เสมอนะ
มึงจะไปทำไมวะ
<laughs> ไกลอะ
โอ้โหมึงลองกดแมปดูดิมึงไกลไม่ไกลอ่ะ
เอางั้นเหรอโอเคโอ้ไกลไกลจริงๆอะ แต่มันเป็นทางแนะนำอ่ะก็ไปทางมึงก็ได้
เอ้ยกูทำไมกูไม่เห็นรอยปะปะวะทำไมกูกูกูเห็นเป็นแมปโล่งๆวะ
เออ แมปโล่งๆไงอ๋อ ก็ก็คงอาจจะเอาแมปจากตัวเราก็ได้
ช่างแม่งเถอะไปเถอะอ้าวเห็นปะปะแล้ว
มาปะ ก็ตัววีไง
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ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 ปะปะที่บอกทางอ่ะ นี่ต้องเข้าบ้านหลังนี้ก่อนเว้ยเริ่มแรกเริ่มแรกมา
แล้วก็จะเจอไม้ตะคุดนะครับ ที่ที่เราเล่นนะไอไอไอมอดนี้
My name is Angela Garrow.
แทบจะกลายเป็นไอนี่อะไรไฟฉายได้
My husband Paul and I are Peace Corps
เลย
เออไอไอมอสของ
volunteers. We've been in Palanai, working in a small village in the Eastern Highlands that had
มอสมอสไฟ ต่างๆอ่ะกลาย เป็นกลาย เป็นไฟอยู่แล้วเนี่ย
งั้นเหรอ
no electricity or phone.
ทุกมอดเลย เหรอคิดว่าแค่ไอนี่บาร์บีคิว
ทุกมอสทุกมอสทุกมอสที่เป็นไฟอ่ะ
It has been an amazing
<laughs>
เนี่ยบาร์บีคิวเบรก
time, and they taught us so much more than what we
ก็เป็นไฟลองดูดิ ลองถือดิ
เออไงเป็นไฟอยู่แล้วแต่คิดว่าเป็นแค่บาร์บีคิวเบสไง
taught them. But after two years, they'll soon be back home.
เป็นทุกอย่าง เลย อะไรที่เกี่ยวกับไฟอ่ะ แล้วแถมในเกมนี้ก็ปา
Unfortunately, a strange illness has swept through the village,
ไอ้ภาค นี้ก็ปา flare ได้ด้วยกด X อ่ะ ถ้ามีนะ ถ้าถ้ามีเออ
and that made it my departure.
ธรรมดาธรรมดามันแค่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
The symptoms come on suddenly,
มันได้แค่อะไรอ่ะ
and the sufferer is stricken almost immediately.
ใช้ปืนยิงเนี่ย
เฮ้ยภาคภาคแรกก็ไม่มี
That's why I'm recording this,
ปืน
ปืน flare เออ
to document what is happening.
ไงแต่ภาคแรกไม่มี
นี่นี่นี่ภาคนี้ภาคนี้มันปา flare กับยิง flare ได้เว้ย
My husband has been down with whatever this illness is since last night.
ยิงธรรมดา ยิงยิงก็ไม่ แม่นละ
He's dizzy, he's
เฮ้ย นี่ไง
เออ
feverish.
แล้วอยู่โคตรนานอ่ะ
I'm really starting to worry. Paul?
แต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ทำไมแต่ก็เก็บไว้อะไว้ปลาที่มืดๆแต่มันไม่มีที่มืดสักทีอ่ะ
Why are you looking at me like that?
มีแต่สภาพอากาศ
แป๊บมันฝนตกแป๊บเดียวไม่รู้มันจะเปลี่ยนทำไมแล้วฝนตกแป๊บเดียวประมาณประมาณ
เออ ห้านาที
ยี่สิบยี่สิบวีได้มั้ง
นั่นเหรอ
<laughs> เปลี่ยนมาเป็นสภาพอากาศเดิม
เออบางทีก็นาทีเดียวอะ
เออเปลี่ยนแบบเดียว
ทำทำไมมันไม่เป็นแบบเป็นแบบสักแบบเหมือนโลกจริงเลยประมาณเนี้ยสักชั่วโมงอะ
เออ สักสักโหสักชั่วโมงหนึ่ง
ยี่ เอ้ยโลกจริงโลกจริงแค่ยี่สิบยี่สิบนาทีเออยี่สิบนาทีพอ
มึงจะเล่นมึงจะเล่น DayZ หรือไงฮะ เอ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วลุยเลยลุยเลย
ผีผี เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์มัน เอเอเอโอ้โหฟันเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวางระเบิดเดี๋ยวกูวางระเบิดมีมีระเบิดอยู่
เอ้ยทำไมผีเวลามึงฟันก็อึดวะ
ก็เอ้าก็เลเวลมันต่างกันไงกูเห็นผีเลเวลสี่สิบกว่า
เอ้ยปรับนี่ว่าเล่นเกมเป็นปรับ ธรรมดามันตามเวลคนหัวห้อง
เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามกู stamina โลดช้า
เออตัวนี้โลดช้ามาก
แต่ทีบทีบกระเด็นทีบกระเด็น
ไอเนี่ยทีมทีมคนแรง ทีมที critical ทุกทุก critical ทุกที
เนี่ย รถ กูเฮ้ยบินดิมือบิน ไอ้เหี้ย นี่หัวขาด เฮ้ยตายดิ
ขายตบได้ ชุบ
Getting better.
level up แล้ว เอาไม่หาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีการอัปเกรด เอ็น พี ซี เว้ยรู้ยัง
ไม่รู้อะยังยังไม่เคยลอง
กดกดทีมอะลองเออเออกดทีมอะ
ทีม
มันแกจะเห็นแค่ค่าใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าจบ quest นี้มันจะมี เอ็น พี ซี ให้อัปเกรดเว้ยไปไปให้ของมันอะมันก็จะอัปเกรดตัวเองอย่างถ้าเป็น เอ็น พี ซี ที่ถืออาวุธอย่างเงี้ยมันก็จะอัปเกรดอาวุธตัวเองให้โหดขึ้นเว้ยปกติแม่งตีแค่เจ็ดตีแค่แปดอย่างเงี้ยอัปเกรดเป็นตีหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์ช็อตติดไปอย่างเงี้ยเออ ส่วนพวกถ้าเป็น shop เนี่ยมันจะ อัปเกรด shop ตัวเองเว้ยทำให้มีของของซื้อได้มากขึ้นแล้วก็ของดีมากขึ้นเว้ย
We beat them back.
เฮ้ยกันเถอะ
Oh, Jesus. I thought we were goners.
โย Jesus โอเค
It's not important.
Jesus
We've got...
start now
All right.
ตอนนี้กูทำ Molotov ได้แล้ว ซื้อมาจาก shop เว้ยซื้อ mod จาก shop เคยเห็นปะล่ะ
<laughs> เออเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยให้กูเข้าก่อน
เอ้ยแล้วเอาเอาจากข้างนอกออกมาไม่ได้อะ
ได้ได้ได้
เออแล้วทำไมต้องขอให้กูเข้า
เฮ้ยกูกูเพิ่งรู้ว่าทำได้ปกติแม่งปกติเอา
Let's put the barricades right up.
จากข้างในไม่ก็ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมึงต้องเล่นเหมือน Killing Floor เว้ยมันวางวาง fence ไว้ผีมันจะเข้ามาใช่ไหมกูต้องวางไม้ตรงนี้อันนึงอ่า
กูมีไหมตอนแรก หำ
ไม่มีอ่ะกูกูก็เพิ่งมาเล่นห้องมึงนี่แหละก็วางอีกอันนึงอ่า
ไอ้ ไอ้หำ
แล้วก็แล้วก็วางอีกอัน
พูดพูดเหมือนกูจะมีตอนวิวแรกอะ
Supposed to be.
<laughs> เฮ้ยมึงมันซื้อได้จาก shop เลยนะเว้ยมันแต่แต่ต้องอัปเกรด shop ก่อนถึงจะมี
แต่แพงไตห่า แลกมาไม่มี
เฮ้ยมันไม่ได้มันเออแพงแพงใช่อ่ะแล้วแม่งต้องห้าพันกว่า
โอ้แลกมาไม่มีสาม
Am I glad to see you?
ร้อยนะ
เนี่ยวางระเบิดเนี่ยกูวางไว้อะมึงจะเก็บนะไอ้ห่ากูวางอยู่มันเก็บได้ด้วยนะเว้ย
แม่งขโมยแม่ง ขโมย เก็บได้ห้าพันห้าเอ้ยถ้ากูโดนถ้ากูอยู่นี่มันจะระเบิดโดนกู
โคตรโอ้โหวงโคตรกว้างอ่ะแล้วก็แรงด้วย
อ้าวทำอะไรอ้าว
มาแล้วหาย
Fucking freaks!
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหรอวะ วางอีก
นะ ไม่ได้วาง
ตูมตูม
จะระเบิดเยี่ยอย่าง
เราค่อยเก็บระเบิดที่มันไม่ระเบิด
Ooh, that had to bloody hurt.
ไปไหน
ตรงสะพานอะผีมันมา
เฮ้ยเป็นพัง อ๋อเฮียระเบิดอยู่ เรื่องอะไรขโมยแม่ง เก็บ โอเค
เฮ้ย กูกูมีอยู่กูกูมีระเบิดธรรมดาอยู่ประมาณเจ็ดลูกเองไอ้ระเบิดวางนะโอ้ยบิน แต่แล้วเป็นระเบิดระเบิดพวกอย่างอื่นระเบิดพิษระเบิดวางอะไรพวกเนี้ยมันมีระเบิดวางพิษกับระเบิดวางไอ้นั่นเลยนะเว้ยอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน sonic อะ sonic mine มันเป็นไฟฟ้าหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คลื่น เป็นคลื่นไฟฟ้า เป็น
มันมันระเบิด
เป็นคลื่นเสียง
Bloody hell, that was close.
มันระเบิดเหมือนกับระเบิดธรรมดาแค่เบากว่านั่นเอง
Swear, I was hoping it wouldn't come to that, but they would have overrun us.
ยิงเองระเบิดปืนแฟกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยได้ flare gun มึงไปยิงดิ
เอาเฮ้ยแล้วมึงเก็บแฟกกูหมดเลยเหรอเนี่ย
เอาให้กูยิงไปละ
เก็บแฟกบนโต๊ะหมดเลย
ก็โดนหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวปืนแฟกไม่โชว์
ยิงดิยิง
ชอบ
โอ้มเอาเยี่ยมไปโดนอ๋อ
เบามาก
มันใช้แค่จุดไฟเฉยเว้ย
ยิงขึ้นฟ้าจะเป็น
ไม่รู้ก็เป็นก็เป็นสัญญาณยิงขึ้นฟ้าก็เป็นสัญญาณ
แล้วแล้วกูแล้วมันจะแล้วมันจะอยู่อยู่ตลอดนะอยู่นานอ่ะ
ไม่ไม่มั้ง
แค่ขึ้นไปแล้วก็
ไม่เคยลองอ่ะไม่เคยลอง
งั้นละ เราจะไม่เร่งนะครับเพราะว่านี่คือการรีวิว
รีวิวเฮียอะไรกูว่าเล่นขี้เกียจ
I heard the explosion.
มากกว่า
You blew the damn bridge?
กูรีวิวไม่
Was
<laughs>
ได้
that really necessary?
พวกมันปาระเบิดไฟใส พูดกันเอง
Yeah, and I owe you something, mother.
โอ้
Get up, you son of a bitch.
แจะหน้าแจะหน้า
Whoa, whoa, whoa!
I owe you something.
Something too.
จอนมารอคนเดียวอะ
Apparently you've all met.
I know what it looks like, but I swear to God I meant you no harm. That operation's out of my hands.
หน้า มันเหมือนไม่ค่อยเครียดเลยนะ
It was Serpo. So who was he? He works for a private concern. His superiors own my superiors, and they're the ones calling the shots. I'm sorry for what they did to you, but there's no way that he could...
What exactly are they doing here, Colonel?
แต่เสื้อผ้าก็ ไม่เคยเปลี่ยนอะ
The rumor is they're trying to weaponize this place for use as a bioweapon.
แม่งไม่เหม็นหรือไงวะ
ภาคแรกยัน ภาคสอง
Being immune, my guess is your blood is essential for their research.
You knew this, yet you did nothing to stop them.
เออแต่มันบอกว่าเดี๋ยวจะมีให้เปลี่ยนไอเนี่ย
I'm a soldier.
เปลี่ยนชุดได้
I follow orders.
ไม่รู้ อ่ะ
Well, soldier, here's an order for you.
ในอนาคต
กูไม่ เคยไม่เคยเปลี่ยนชุดไม่เคยนี่ก็
Go fuck yourself.
เพิ่งกูเพิ่งมาเล่นเนี่ยกู
Just listen to me.
จะรู้ได้ไง
I can help you.
เดี๋ยวพอ
There's a military outpost in Henderson, and I know the commanding officer.
เดี๋ยวพอ pre-order เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมันอาจ จะมี
They have food,
เออก็อาจจะไม่แน่
water, weapons, and a way off this bloody island.
Last time we trusted the army, they threw us in a cage.
Look, I understand how you feel, but we don't have much time here. This island,
กูจะไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้ที่อยู่เราอยู่บนเรือตอนแรก อ่ะไอ้ผีมันมันมันมาได้ยังไง
it's about to be nuked.
อ๋อ ไอ้นี่ ไงไอ้ผู้หญิงกัด
Yeah, we heard that same story up north.
เออ คือคือคือก็ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น
Bombs fell
แหละแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
You sure about that?
นะ
This would explain all the air traffic recently.
เออ แล้วทำไมไอ้พวกนั้นมันไม่ขังไอ้ไอ้นั่นด้วยวะเพราะมันโดนกัดด้วย
Choppers flying out with equipment crates.
That's right.
เออแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
They have to cover up what they've
อะเออไอ้
เออ
done here.
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้ว วะ
And once they're through evacuating the
หายเลยเหรอ
เออหายไปเลย
island...
ไม่เคยเจอทั้งเรื่องเลยนะ มันเอาไปแลบนี่
Listen, I trust this asshole about as far as I can throw him.
แต่หลังๆ ก็คงเห็นนะ หรือไม่ก็ตายไป
เออ
But if what he's saying is true, we should hear
แล้วโดนโดนโดน โดนฉีดยามั่ว
We need to get off this
him out.
ตัวตาย
goddamn island.
Fuck me.
So, Henderson it is then. If that's the case, then we're all coming with you.
แล้วก็ไอเกมแล้วภาคเนี้ยเออมัน
Let's move.
มันปรับให้มันเหมือนกับ ว่าของ
Only five of us are immune, so some of us should stay and defend the camp while the rest scout for a way out of here.
กับพวกซอมบี้มัน รีเร็วขึ้นอ่ะ แบบเดินออก ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามาใหม่ของมันดีมาแล้ว
Good.
อ่ะ
Let's get to it.
เออแล้ว
All right, Colonel. But if you're lying to us,
แล้วถ้าหากว่าตอนจบเราเลือกไม่ฉีดยา
God help you, because we sure won't.
ไม่รู้อ่ะ ก็ก็ก็เห็นก็ตอนเห็นแค่ cutscene เว้ยมันบอกว่าตายอ่ะอันนั้นคงเป็นเพราะฉีดมั้ง
ถ้าไม่ฉีดจะจะเป็นไงวะเปลี่ยนมั้ง
ก็ต้องเล่นลองลองเล่นกันดูดิ
เออโหไม่ชอบเลยรูปดอกจันเนี่ยแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยนี่ไงปืนปืนปืนนิว nail gun แม่งโคตรรีไซเคิลอ่ะยิงโดนยิงสิบเอ็ดนัดอ่ะยิงโดนท้างตายอ่ะหนึ่งตัวแล้วก็ เก็บเก็บมายิงได้อีกตัวหนึ่ง
If this spreads beyond the islands,
รีไซเคิล
everything will be gone.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรากดกดอ่ากดกดอ่า P ดูดิใช่หรอใช่ P เหรอวะ
Listen,
ไม่ใช่กด กด I อ่ะแล้วก็ไปเลือกไปที่ทีมอ่ะแล้วมันจะเห็น
we need to talk.
เอ็น พี ซี เว้ยมันแล้วมันจะมีขึ้นว่า quest อ่ะเออข้างหลังอ่ะ
อ่ะฮะ
เห็นป่ะแล้วก็รับ quest มันมาแล้วก็ทำ quest อ่ะเอาของไปให้มันสักสามชิ้นสองสี่ห้าชิ้นอย่างเงี้ยแล้วมันก็อัปเกรด shop ให้ของมันเองอ่ะเออ
อยากขายของก่อน
ดูว่ามันต้องการของอะไรอ่ะ
ฉันไม่เคยขายอ่ะขายยาก
ไม่ยากหรอกมันมันอัปเกรดง่ายแต่ปัญหาคือจะหาของจากไหนเท่านั้นเอง
อ่ารูปตัวเฮดและอะไรกัน
You and Hardy don't like each other very much, do you?
รูปเป็น ภาษาอังกฤษด้วย
เอ้ยเดี๋ยวข้ารับ quest แล้วกัน รับ quest ไออ่า เอ็น พี ซี ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของให้ อัปเกรดจนทุกตัวจะเวลสองเวลสองหมดแล้วอะเหลือ เหลือเวลสามเวลสามแม่งของหายาก
Perhaps I can help. Yep.
ถ้าเวลสามเนี่ยดีเลยอะ
ธรรมดาต้องถือกระดาษ เอากระดาษมาดู
เฮ้ยเดี๋ยว
ไฮยาเฮ้ยดูดิมิง เห็นยัง
อะไรฮะ
นี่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 กล่องเกม Dead Island Riptide
ไหน เฮ้ยอันนี้ยังไม่เห็นเว้ย
ไอโยโยโย ไอโย
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับ
อ่า
quest ก่อนรับ quest ก่อน
ไงล่ะกล่องเกม อันนี้ก็ยังอัดอยู่ภาพรันที่หกสิบอยู่ดี ไม่ตก
อ่าฮะ อ๋อฮะ เดี๋ยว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 รับ quest รับ quest รับ quest
เอานี่ไอหีบเนี่ย
เนี่ยมันก็จะขึ้นว่ามีของมาหรือเปล่างั้นเดี๋ยวข้าไปให้ของ เอ็น พี ซี กันแล้วกัน เนี่ยมันก็มาเอาของดิ
อืมอืม
You're on your way to Hawaii for a boat?
Let's just hope that the monsoon didn't wash away the marina,
อ้าวให้ก็ ไอ้พวกนี้อ่ะ
or we're not going anywhere.
เออ แล้วมันก็อัปเกรดอัปเกรดตัวเองเว้ย
Good. I wasn't even supposed to be here.
เนี่ยมันจะมีแล้วคือภาคเนี้ยมันจะมีร้านขายของหลายแบบ
ให้
Harlow told you to check out Halida.
If I can electrify the fences, those damn things will fly when they run.
ให้กับไอ้พวกพวกพักเก่า
เออให้ให้ให้ไอคนขายของด้วย
Well,
มันจะอัปเกรดตัวเองอัปเกรดร้านค้า
แล้วถ้าหากว่าเราเล่นตัวพักเก่า <laughs> ตัวเก่าๆนี่มันจะมีไหมเนี่ย
เออมันก็มันก็มันก็จะไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เออ
Thanks.
คือ
ก็จะกลาย
ก็ก็ก็เหมือนกับว่าเราเราเล่นเราเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยจนจบพอจบสุดท้ายใช่ไหมมันก็จะรีให้เหลือเหลือศูนย์ใหม่เออก็คือใช้เฉพาะชั่วขณะอ่ะเออ
You need to find that fishing
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ถาวรแล้วของมันที่ใช้ในการอัปเกรดมันก็ไม่มาก
เออ แล้วหากว่ามันเราเล่นเราเล่นกันสี่คนเนี่ย แล้วแม่งเป็น เอ็น พี ซี ตัวเก่าหมดเลย
เออก็ก็ไม่ก็ก็เอ้ยเหลือจอนไงเหลือจอนตัวตัวหนึ่ง
เหลือแต่จอน โอ้
ก็จอนมันก็จะอยู่คอยคอยคุ้มกันนะแต่เอ็น
สุดท้ายถ้าเล่นสี่ แต่แต่
พี ซี พวกที่ขายของเนี่ยมันก็มีอาวุธนะเว้ยมันก็ใช้มันก็ช่วยตีเหมือนกัน
เออไงเออแต่ถ้าเราเล่นจอนกันสี่คนก็มี เอ็น พี ซีเพื่อน
ก็มีไอ้พวกนั้นสี่คน
สี่ตัว โอ้โห
พวกแม่งคุ้มกันคุ้มกันได้โหดมากอ่ะ
แล้วนี่ยืนกุมไข่ทำไมครับ
เอ้ยแป๊บนึง ขายของทำอะไรหลายๆอย่าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เตะไม่ได้อะไรวะ มันอาจจะเป็น อ่า Easter egg ก็ได้นะครับ ไอไอลูกกลมๆสีแดงนี่ ใครอาจจะใครอาจจะไม่รู้นะ มันเป็น Easter egg ครับ
นะ ไหน
นี่ครับ มันคืออะไรครับ
ไหนวะ
คุณหมิงครับ มาดูครับ
ผลไม้อ่ะ
ผลไม้อะไรครับ บอกกูมาที่ชื่อแม่งดี
กูจะรู้ไหมครับกูไม่ได้อยู่ในนี้ <laughs> มันเหมือน
ดีเทค ดีเทคมันที่
จะว่าส้มก็ไม่ใช่ส้มก็ลูกใหญ่แอปเปิลก็ไม่ใช่
<laughs> ตอนแรกคิดว่ามะเขือเทศเลยนะครับเนี่ย
เออมะเขือเทศต้องมีหัวดิ
เออสีเขียวแต่มันคงจะเด็ดออกไปอะใครจะรู้
What are you still doing?
เอ อเดี๋ยวนะ
You need to get to that village.
คุณดอสอะไรดอสดอสดอส เอส โอเอสอะ
ดอส ช่างแม่งก็เรียกดอสเฉยๆแหละ
เรียกดอสอะไอดอสอะ
<laughs> ไอ้ดอส
Go find that fishing.
เอ้ยทำไมคุณไม่ถือมีดนะไอโลแกนะคุณคุณถนัดมีดเนี่ยอยู่ดีมาใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตามผมเนี่ยกลัวเนี่ยเออแล้ว
อัปเกรดเอ้ยมันอัปเกรดโหดนะมึงอัปเกรดตีเป็นไฟฟ้ากระเด็น น่ะ
You're on your way to Halai for a boat? Let's just hope that the monsoon didn't
เอาไปเลยครับ
เอ้ยแป๊บนึงดิอยู่ไม่ว่างแป๊บนึงไอเฮฟไอยเดี๋ยวหาไอเบดก่อนเบดไอเบดเป็นผู้หญิงนี่ว่าจะซื้อก็ว่าจะซื้อหมัดใหม่หน่อย
เออเบง
อะไร
แกแก login ด้วย Facebook ดิให้มันโชว์ challenge ตอนถ้าหากว่าปลด challenge ได้
โอ้ไม่อะกูไม่สนพวกเรื่องนั้นอยู่แล้ว
ถ้าหากถือว่าโชว์เป็นการโชว์ชนิดหนึ่ง
เออช่างแม่งเถอะปะเดี๋ยวจะเอาฮาปูนกันไปยิง
ครับปุนกัน
มีมีอยู่กระสุนอะมีกระสุนดอกเดียวอะแต่ยิงแล้วเก็บมาใหม่ได้เรื่อยๆอะ
แรงไหม
โอ้ก็สามพันอะยิงตัวหนึ่งอะเฮ้ยแล้วไป ไหนมึงน่ะ
I hope it's something good.
ฮะไอ้นี่เก็บของไง
กด map กด map ดูดิ
รู้รู้ว่าอีกทางเก็บของ
อ๋อ
มีกล้อง
ยังไงก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว
กล้องกล้องอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงของทักตะบองทองอ่ะไปเลย
เฮ้ยกล้องเลเวลหนึ่ง
ไหนไหน
เนี่ยมันเปิดไม่ได้ข้าก็ไม่ได้อัพนะเว้ย
เออเนี่ยอัพอัพแต่อันนี้ไว้ไอ้นี่มัน
พวก damage
regen เลือด regen เลือดเองได้ต่อเมื่อไอ้นี่ไหมอ่ะต่อย
critical เออเฮ้ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยเวลาผีล้มอ่ะแล้วเตะเตะอ่ะมัน
เออ
critical ตลอดเลยนะมึง
You need to find that fishing village.
แบบ เตะเตะผีผีที่ล้มอยู่อ่ะติดคีตลอดเลยคือไม่ว่าไม่ว่ามันจะไม่มี
On your way to Halai for a boat?
โอกาสแค่ไหนอ่ะมันก็ติดคี ตลอด
Let's just hope that the monsoon didn't wash away.
แต่ว่าจะแรงไม่แรงขนาดนั้น
ก็รู้สึก damage จะเท่ากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเตะให้ดูแล้วดู damage นะเนี่ยไอผีล้มๆเนี่ยเดี๋ยวเตะให้ดูเดี๋ยวมึงล้มไปก่อนเคลียร์ผีก่อนเนี่ยเนี่ยเตะเนี่ยมันก็จะเก้าเก้าเนี่ยประมาณเนี้ย damage ก็อยู่ประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเห็นพันพันพัน
เฮ้ยเหยียบหัวมาวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอื้อได้อาร์มันเลยจะเล่นด้วยวันเนี้ย
อาร์มเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็คงมาแล้วมั้งแต่มันไม่รู้ไปไหนเออวันนี้มันไปดีเวิลด์หรือเปล่าวะเออไปดีเวิลด์มันไปดีเวิลด์
อ่าอดเล่น
ช่างมันเถอะก็เดี๋ยวมาแล้วค่อยเล่นกัน เนี่ยก็เตะเก้าเก้าสี่เก้าเก้าสี่ตลอดเนี่ยมันคิดที่ข้อตลอดเฮ้ยอย่าชนกูทีเดียวตายเลยนะเว้ยเฮ้ย
อยู่ แรงงั้นเลยเหรอ
พลาดชนทีเดียวตายเออพี่ลองชนผีดิลองชนผีดิ
เออไง
About bloody time.
ชนคนก็ทีเดียวตายเฮ้ยอย่าชนพี่ชนหลังชนกู
มึงอยู่ไหน แล้วที่ขึ้นมาดิ
เอ้ยกูนั่งหลังเอง เร็วขับชนเลยไปเลย มันสกิดทีเดียวตายเลยอะ
ไปทางไหนวะ ไม่ยอม โชว์
Let's go this way. Go that way.
อะไรวะ
Another way.
อะไรวะ
มันมันคงเป็นบั๊กอยู่มั้ง
แล้วกด C
กดอะไรวะน่ะทำทำทำอย่างนั้นอะ
กด C อ่ะ
Let's go this way.
ให้มานี่
This way.
แล้ว ให้กูไปทางไหนวะเนี่ย
How about we use this car?
เอ้ยทางนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกูบอกทางไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอเค
เฮ้ยเออเลี้ยวซ้าย
Let's go this way.
ทานดูเครื่องขา
Go that way.
เดี๋ยวก็เจอรถสองคัน
เออ
นี่อ่ะ ใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่รถเสียนี่รถเสีย
ขับไม่ได้ เออแตก ไม่เหลือ
เฮ้ยนี่นี่นี่ก่อนจอดนี้ก่อน เฮ้ยจอดนี่ขอเอาของ
มีรถดีอยู่อีกคันนึง
โอ้ยมันวิ่งมาทางกูทำไมวะ
ก็มึงไปอยู่ทางนั้น
เฮ้ยสุดไซเดอร์เว้ย ยูอ้ว ตัวนี้แม่งดีจริง
เออแล้วมันจะมีพวกแบบหัวกะโหลกให้เก็บอะไรเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะไม่น่ามีมั้ง
น่าจะมีต้องมีอยู่แล้วแหละ
ก็ก็ไม่แน่
ต้องรอให้คนมาหา
Yes! Poor sods. Can you believe this?